ใครอยากให้ก้องห้วยไร่ออกมาแจมสิงโตโจ๊กส่งเสียง ใครอยากดูผู้ใหญ่บ้านมาร้องกับพี่โจ๊กพี่โตส่งเสียง โอ้ ส่งเสียงให้ผู้ใหญ่บ้าน
กราบครับ กราบเอากาสดีนะครับ
เอาไหมเอาไหมคุณ ก้องบอกว่าวันนี้เขาเหนื่อยมากเขาไม่อยากออกอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณได้อยู่ไหมได้ไหมเพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงแบบเป็น เป็นเพลงสุภาพสุภาพที่ที่ที่ มันจะทำให้ก้องไม่ต้องพูดคำหยาบเยอะอะไรเงี้ย
ใสๆได้ไหม
เพลงใสๆได้ไหม ใครอยากฟังก้องห้วยไร่ร้องเพลงใสๆที่ไม่มีคำหยาบส่งเสียง ได้น้องถ้ามันฝืนไม่เป็นไรฝืนกลับไปเลยเดี๋ยวไอ้เบิ้ลมา
เอาเอาเอาตามไหวนะ
ไหวใช่ไหม
เดี๋ยวเราถ้าเราร้องแล้วรู้สึกไม่โอเคเราหยุด นะ
โอเค เอาจัดเพลงนี้ให้พี่ก้องห้วยไร่ครับ สามชาส่งเสียง เฮ้ ด้านหน้า โอมาตนากันไรแม่มา โอมาตนากันเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเอาไว้รีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยเยี่ยมปล่อยให้มามันกัด
กัดอวัยวะเพศชาย
อวัยวะเพศของพี่ได
ตอ้นนี้ คือจริงๆมันมีเยอะแยะเลยที่อยากจะพูด แต่
เอางี้ ผู้ชายคนนี้พูดเพราะๆไม่เป็นครับถนัดพูดคำหยาบ ผมพูดแทนก็แล้วกัน อ่ะ โอ้ ส่งเสียงกันไหมครับพี่ก้อง ถ้าหิวน้ำก็บอกเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้ พูดไม่ออกใช่ไหม พูดไม่ออกใช่ไหม
ก่อนก่อนงานผมที่ตกจริตมากลัวชวนทุกคนมาแล้วมันไม่โอเค อยากอยากนอนโคตรง่วงเลยแม่ง
โอเค ก้องบอกว่า ก่อนมากลัวทุกคนไม่โอเค พี่บอกก้องตรงนี้เลยนะ ที่เขามาเขาก็ไม่โอเค กำลังใจพี่ก้องส่งเสียง ตอนนี้ตอนนี้เขาพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปพูดใน เฟซบุ๊ก นะครับ ผู้ชายคนนี้เออาร์อะไรโพสเออาร์อะไรโพส ไม่ต้องฟังเขาออกไปนะครับผมพูดแทนแล้วกัน ตอนนี้ความรู้สึกก้องก็คือหัวใจไอหอมดังว่าได้นะ สวัสดีครับ ผมจะนับหนึ่งสองสามและเฮ สองหนึ่งสองสาม เออจังสี่นะเอามา
เยี่ยม
หนึ่งสองสามเดี๋ยวพี่พี่ครับ โอ้ยโอ้ยเบลล่าเบลล่าเบลล่า
โอ้ ย ยังให้คุณเบลล่าลุกขึ้นเบล
ไปอยู่ข้างบนเอามา
มาลองมา
ลาลาเจ้า อีเบลล่า
น้องเบลอยู่ข้างอยู่ข้างผัวน้องอยู่ข้างผัว
โอเคโอเคโอเค
ใครอยากให้เจ๊เบลล่าร้องเพลงส่งเสียง
มือนะมือนะ
เจ๊ไม่ได้ลงแล้ว
มือสูงสูงนะพอหนึ่งสองสามมือสูงสูงนะ
เอา มือสูงสูง มือสูงสูง
ลงเฟซบุ๊กนะ
เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอ
Thank you ห้วยไร่อีลีเน่
เย้ เจ๊ไม่ร้องสักเพลงจริงๆเหรอ เจ๊เพลงนี้มันร้องง่ายมากเลยนะ
เอาไหมไม่อ่ะ
โอเค
อ่า
ไปเป็น ได้เดี๋ยว I just wanna be แฟนเบลล่าได้บอก เจ๊เบลล่าเจ็บคอส่งเสียง เดี๋ยวผมร้องให้เจ๊ก็ได้ ใครรักเจ๊ส่งเสียง มอบเพลงนี้ให้กับ เจ๊เบลล่า I just wanna เป็นแฟน โอ้ละนอดูบนหลอกแกเป็นพอได้บ่นอน้องก็คุยได้
Baby I love you หัวใจอาย มันเรียกร้อง ห้องดังดังคำ
แม่แก้มมันหมดและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไปเออมางามเทลาหน้าตา